สวยๆนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฤทัยรัตน์ อิ่มสำโรง อยู่บ้านกุวิวาทหมู่ 10 ตำบลตูม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เช็ค
แรงบันดาลใจที่ให้ทางป้าได้ทำเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะก็คือ ป้าได้แนวทางมาจากของพ่อหลวง แนวทางของพ่อหลวงก็เลยอยากจะทำ เศรษฐกิจอย่างนี้พอเพียงอย่างนี้ ทำหลายๆอย่างแล้วที่นี่ก็ เหลือกินก็แบ่งปัน เหลือจากแบ่งปันก็นำไปขาย ว่าจะได้มีรายได้เข้ามาในครอบครัว
แล้วในส่วนของป้ามีอะไรมั่งคะที่ปลูกอะค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ปลูกก็มี กล้วยน้ำว้า
ค่ะ
กล้วยตานี
ค่ะ
เป็นพวกผักสวนครัวก็มี ฟักทองมีแฟง
ค่ะ
มีพวกผัก แล้วก็มีหอม
เห็ดแล้วก็มี
แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าด้วยค่ะ
ค่ะ